สวัสดีครับพบกับ HerePing Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวครับขนมจากต่างประเทศครับ นี่ครับ ก็เป็นขนมของฝากครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จาก นี่จากเวียดนามนะครับ อันนี้จากสิงคโปร์นะครับ ก็จริงๆก็อาจจะดูธรรมดาครับ หลายท่านอาจจะเคยกินมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมอะด้วยความที่ผมเคยลองกินแล้ว อย่างตัวนี้ผมผมกินไปแล้วนะครับ คือรสชาติมันแบบมันแปลกมาก รสชาติมันแบบแปลงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินอีกทีแล้วก็มารีวิวให้ดูว่ามันรสชาติเป็นไงครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับ ดูภายนอกก็เป็นเหมือนแบบหมูเป็นเนื้อสัตว์ธรรมดาครับ แต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ได้กินนะ แต่ว่า เอ่อก็เรียกว่าอะไรอะวิธีการทำข้างซองเขาอะมันทำให้ผมสงสัยครับว่า เออทำไมต้องทำแบบนั้นถึงจะกินได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ต้องทำแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ แล้วก็วันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะให้ป้าครับ ชิมด้วยว่ารสชาติมันเป็นยังไงของฝากจากสองประเทศนี้ครับ ไปชมกันเลยครับ เอาละครับ เราก็มาเริ่มกันที่ขนมจากเวียดนามนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ ผารอบภายนอกก็คือเหมือนบิสกิตทั่วไปครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมอ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับวันนี้ครับ เราไม่ได้ชิมอย่างเดียว เราจะมาลองใช้แอปพลิเคชันแปลภาษาครับ ด้วยรูปถ่ายครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่ซองนี่เขาเขียนว่าอะไร แต่มันก็คงแปลไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าอาจจะมันก็แปลได้บางส่วนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่ครับ ผมก็โหลดแอปพลิเคชันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับตัวนี้ใช้ตัวนี้นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ เป็นแอปพลิเคชันถ่ายรูปครับ อ่า นี่อย่างนี้ครับ เราต้องการที่จะ รู้ข้อความครับ โอ้ขอโทษที่แสงไฟสะท้อนหน่อยนะ อ่ะสมมติว่าอันนี้ครับ ผมอยากรู้ข้อความนี้ อ่า ผมก็ปั๊บถ่ายรูปไปปั๊บนี่ครับ อันนี้เราก็ ลองใช้ฟรีนะ ไม่เราเราไม่ลองใช้แบบพรีเมียม นี่แล้วเขาจะแปลมาให้ครับทุกคน เขาแปลมาให้ว่า เนี่ยเห็นปะครับตัวอักษรภาษาจีนตัวใหญ่อะแปลว่าไข่เค็มอ๋อ มีข้างล่างเป็นมอลต์มอลต์นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นครีมนี่ แล้วก็ประมาณได้ว่าอันนี้คือคุกกี้ไข่เค็มผสมมอลต์และใส่ผสมครีมนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะลองชิมกันเลยนะครับ จริงๆผมเคยกินแล้วนะ แต่วันนี้ ผมจะกินให้ดูอีกทีนะครับ นี่ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นชัดหรือไม่นะครับ พูดทำเหมือนกล้องกล้องยูทูบเบอร์กล้องดีๆนะ อันนี้ครับมันเป็นบิสกิตก็เป็นแครกเกอร์ครับ แต่ข้างในเนี่ยตรงกลางเนี่ย จริงๆมันเป็นแบบ เหนียวเหนียวนะครับ เนี่ย จริงๆมันก็ดูน่ากินดูปกติดูเป็นแซนด์วิชแครกเกอร์ทั่วไปครับ เดี๋ยวลองลองชิมดูครับ อืม อืม ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมทำหน้าแบบนี้นะ ถึงแม้จะเคยกินมาแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่ชินนะ เพราะว่า รสชาติมันเหมือนไข่เค็ม มีมีรสอะเรารู้ว่าไข่เค็มแน่นอนแต่ว่า มันมีรสแบบ มันพอมันผสมกับมอลต์ผสมกับครีมแล้วมันแบบ มันแย่อะครับทุกคน มันก็กินได้นะแค่กินกับกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันคาวแบบคาวแปลกๆมากครับทุกคน ก็จริงๆนะใครได้ไปเวียดนามก็ซื้อไปไปซื้อมาลองกันได้นะ แต่ว่า อือหือ ผมคิดว่าอันเนี้ย คนกินประมาณ สิบคนอ่ะ ไม่ชอบนะประมาณหกหกเจ็ดคนเพราะว่ามันคาวครับ แต่มันก็ถือว่าเป็นแปลกใหม่กินได้อะกินได้แปลกใหม่ถ้ากินกับพวกกาแฟกับอะไรนะกินได้นะครับ แต่ว่า ผมให้คะแนนแค่สี่สี่เต็มสิบเท่านั้นครับผม อันนี้ เดี๋ยวเราไปลองให้ป๋ากินครับผม อ่าครับโกเปียะครับ นี่ครับเป็นขนมจาก เวียดนามครับ ให้ลองชิมดูว่าเป็นยังไง
เป็นชุมพรบอก
เออโกเปียกชุมพรนั่นแหละแหม แหมใส่เสื้อดีนะครับ ใส่เสื้อลิเวอร์พูล เอาจริงๆนะแบบรสชาติเป็นยังไง อื้อหือดูเคี้ยว
อืมกลมกล่อมดี
เอ้ย มันเหมือนอะไร รสชาติเหมือนอะไร
มันนัวนัว
นัวๆนะ
อืม
รู้เปล่าข้างในมันแบบคล้ายๆอะไร รสสัมผัส
คล้ายๆกินขนมเปี๊ยะเลย
เหรอ อันนี้มันคือรสอะไรไหม
อืมแต่มันกรอบแต่มันกรอบกว่า
มันเป็นรสไข่เค็มนะ
อืม
รู้สึกถึงไข่เค็มไหม
อืมใช่มัน
ไม่แหยงเหรอจริงกินแล้วมันไม่ไหวอะ
ไม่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 นั่นนัวนัวเนี่ย
ใช้ได้เหรอ
อืม
อ๋อชอบไหม
เหมาะเหมาะสำหรับกินกาแฟตอนเช้า
เออคิดเหมือนกันนะอ๋อ
อืม
ถ้าให้สิบคะแนนให้เท่าไหร่ครับขนมนี้
แปดจุดห้าอืม
โอเคครับ เดี๋ยวรออันต่อไปเดี๋ยวมาชิมกันต่อครับ ใช้ได้ใช่ไหม
ชนะชนะ
เออโอเค ก็ผ่านไปนะครับสำหรับอย่างแรกของเวียดนามครับ ปรากฏว่าโคเปียกชอบครับ มันไม่น่าเชื่อนะครับอ่ะแต่ว่าเราก็ เราก็บอกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ อย่างผมกินแล้วแบบผมรู้สึกแบบ อ่ามันแบบคาวๆไปหน่อยนะครับแต่ว่าโกเปียได้บอกชอบมากนัวเขาบอกว่ารสชาติมันนัวนะครับ เอ่อต่อไปครับเป็นของฝากจาก สิงคโปร์ครับ อันนี้เจ้าชื่อดังนะครับตัวนี้ครับ เป็นเป็นเขาเรียกว่าถ้าผมเคยผมไปดูในนั้นแล้วเป็น beechenghiang beechenghiang เป็นหมู อ่าน่าจะเป็นหมูแผ่นอะไรอย่างเงี้ยประมาณจะคล้ายอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าดูเนื้อสัมผัสดูเนื้อครับเห็นไหมครับ คือคล้ายๆกับ เป็นหมูแผ่นย่างอย่างเงี้ยข้างในครับ ก็เดี๋ยวเรามาแปลกันก่อนนะครับ ว่ามันจะมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ใช้แอปแปลภาษาแล้วนะครับ ก็ก็ไม่มีอะไรบ้างครับ อาจจะแปลเพี้ยนเพี้ยนหน่อยเพราะว่าเป็นชื่อเป็นชื่อยี่ห้อเขานะครับ ตรงนี้ครับ ก็ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับใส่ข้างล่างก่อนนี่มีสองที่นะครับ เอ่มอาจจะเป็นที่อยู่ครับ อันนี้ไม่ไม่น่าจะมีผลอะไร มาดูข้างบนกันนะครับ ถือว่าเทคโนโลยีของ ใน ยุคนี้ครับ ภาษานั้นไม่เป็นต่อไป อ่า นี่ครับ มินินี่คือหมูก็คืออันนี้เป็นเป็นแปลชื่อนะครับ ส่วนผสมก็เป็นหมูน้ำตาลน้ำปลา แล้วก็เนื้อหนึ่งชิ้นนะครับ ก็แค่นี้ส่วนผสมเขามีแค่นี้เองครับ ทีนี้ครับผม ที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจยังไงก็พอครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับด้านหลัง นี่นี่ก็คือถุงใหญ่ของเขานะครับ beechenghiang ครับ ที่สำคัญคือกรรมวิธีการกินนะครับเราไม่ได้ฉีกซองแล้วกินเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดูนะครับ ก็คือเขาบอกว่า ให้เราเติมน้ำร้อนใส่แก้วครับ แล้วก็เอาเนี่ยไอเนี่ยลงไปในแก้ว ที่ใส่น้ำร้อนอยู่นะครับ ไว้ห้านาที สามถึงห้านาทีนะครับ โดยปิดโดยโดยถ้าผมเข้าใจก็คือเนี่ย ก็คือใส่ไปทั้งถุงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาเอาพอเสร็จแล้วห้านาทีแล้วก็เอาเอาออกมาแล้วก็แกะซองกิน ซึ่งผมก็งงมากว่าทำไมเขาถึงให้ต้มนะครับ แต่ว่าเราก็อย่าไปงงครับอาจจะเป็นสูตรเขานะครับ เดี๋ยวเราไปลองต้มกันเลย ซึ่งผมก็เตรียมนี่นะครับ โอ้โห น้ำร้อนครับ ควันออกเลยเห็นควันไหมครับ ก็ทำตามสูตรนะครับ จุ่มลงแช่ลงไปครับ แช่ลงไปในน้ำร้อนอย่างนี้ครับ ผมแช่ลงไปครับ อ่า แช่ไปสองซองนะ จะกินสองคนประมาณนี้ แช่ลงไปแล้วรอห้าที เดี๋ยวอีกห้านาทีครับ ประมาณห้านาทีเรามาเจอกันครับผม เอาละครับ ก็ผ่านไปห้านาทีนะครับ ผมรอจนห้านาทีไม่รอสามนาทีนะครับ นี่ผมก็จะเอาขึ้นมาครับ โอ้โห ปันนะครับ <laughs> นิดนึงครับ อุ่นๆ อุ่นๆ แล้ว อ่า นี่ครับ สภาพ ก็คือภายนอกไม่ได้แตกต่างอะไร ไม่ได้ฟู ไม่ได้ฟูขึ้นเลย ไม่ได้นิ่ม เลยนะครับ แต่ว่า อ่า นิ่มนึง นิ่มนิดนึงครับ นิ่มงอได้ครับ อ่า แล้วก็โดยลักษณะเนื้อข้างในนะครับ ดูก็ไม่ได้เหมือนจะสุกขึ้นนะครับ ก็แค่จุ่มน้ำร้อนไปห้านาทีเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยครับว่ารสชาตินั้นเป็นยังไงครับผม ถ้ามีมีกรรไกรก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ โอ้กลิ่นคุ้นๆมาก กินเหมือนหมูสวรรค์นะครับทุกคน แต่ว่าที่มันชัดเจนเลยคือนี่ครับ รอยดำครับ คือมันย่างเหมือนย่างมาไหม้ย่างมาแบบเกรียมๆแล้ว มันหอมกลิ่นหอมเป็นหมูสวรรค์แล้วกลิ่นแบบเกรียมๆชิมนะครับ อือหือชัดเลยครับ หมูสวรรค์อือหือขมนะ อร่อย อืม อันนี้อร่อยมากครับ beechenghiang เนี่ยเป็นเจ้าดังของสิงคโปร์นะครับ เหมือนหมูสวรรค์นะหมูแผ่นนะที่ไปย่าง แต่อันนี้จะก้อนจะใหญ่หน่อยนะ แล้วก็ไปย่าง จนแบบมีคราบไหม้อยู่รอบๆเนี่ย คราบไหม้อยู่ แต่ว่าผมไม่เข้าใจคือทำไมผมเขาต้องให้แช่น้ำร้อนแล้วเอามาทาน ซึ่งเนี่ย ตอนนี้ผมรู้สึกแล้วว่า มันมีความแบบเลี่ยนปลายติดปลายมา เพราะผมรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ให้เอาใส่ไมโครเวฟ หรือว่ามันจะง่ายกว่าไหมครับเดี๋ยวผมคาใจแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องลองเอาไปใส่ไมโครเวฟ เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ไมโครเวฟแล้วกินกันว่ามันจะแตกต่างกันหรือไม่นะครับ เพราะผมไม่เข้าใจว่าการที่ใส่น้ำร้อนอย่างเงี้ย มันทำไมเธอถึงใส่น้ำร้อนแบบเนี้ย เข้าใจไหม เพื่อนๆเข้าใจไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาที่ใส่น้ำร้อนเนี่ยไปให้โกเปียกชุมพรกินก่อนนะครับ ว่าเขาจะรสชาติเขาจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเราไปให้โกเปียกกินกันเลยครับผม ต่อไปครับโกเปียกอันนี้เป็นเป็นหมูหมูแผ่นครับจากสิงคโปร์ครับ นี่ยี่ห้อดังนะครับ beechenghiang อ่ะลองชิมดูเป็นไงบ้าง
อืมหอมดี
อืม
หอมควันไฟอ่ะ
เออให้มันมันไม่ไหม้อ่ะ
อืมมันเหมือนเหมือนหมูหมูแผ่นกึ่งกึ่งกุนเชียงอ่ะ
เออ อร่อยไหม
แต่มันแต่มันไม่มีมันอืมดีตรงที่ไม่หวานไม่เค็ม
โอ้ย จริงเหรอ
พอดีพอดี
เหรอ
อืม
กินกับข้าวต้มอร่อยนะ
อืมข้าวต้มอร่อย
อ๋อ
อืมข้าวต้มอร่อย
อืมอันนี้เต็มสิบให้อะไรอันนี้
อืมชิ้นนี้น่าจะให้น้ำสิบเลย
โอ้โห เต็มสิบเลยอืมถูกใจ
อร่อยอร่อย
แต่อันนี้มันต้มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเอาแบบเว็บมาให้กินอีกทีนะครับ ว่าจะให้เท่าไหร่ อันนี้ก็เปียกให้สิบแล้วนะครับผม ก็เรียบร้อยครับ ผมลองเอาไปเวฟดูนะครับ โอ้โห ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ เพราะว่ามันแบบมันดังปิ๊บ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 มันมันแตกแล้วแบบ ทุกคนครับ อือหือเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน คือแบบพอเราไปเวฟแล้วครับ เนี่ยครับ ผมไม่เข้าใจครับว่า คือแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ไม่ใช่รสชาตินะยังไม่กินนะ แต่ว่าคือแบบว่ากลิ่นแบบ อือหือโคตรหอม แบบหอมมาก คือแบบกินแบบรู้ว่าอร่อยแน่นอนกลิ่นนี้คือแบบ คือทำไมในถุงอ่ะเขาไม่แนะนำให้เราไปเวฟ หรือเอาไปย่างนะทำไมทำไปใส่น้ำร้อน อันนี้ อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจว่า อาจจะเป็นว่าอาหารแบบใช้เดินป่าอะไรอย่างนี้เปล่าต้มน้ำร้อนอย่างเดียว แต่ต้มร้อนก็ก่อไฟย่างได้นะ คือแบบมันอร่อย มันน่ากิน มันแบบน่าอร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่ามันจะรสชาติมันจะแตกต่างกันไหม โอ้ย ที่แตกต่างแน่นอนครับ ร้อนกว่าน้ำร้อนแน่นอน แช่น้ำร้อนนะมันมันมันไม่ร้อนครับ เอานี่ครับ ชิ้นหนึ่งก็เหมือนคล้ายๆหมูย่างเลยนะ หมูย่างหมูปิ้ง แต่ว่า หืมกลิ่นหอมมากทุกคน คือโดยโดยโดยตัวรวมแล้วเขาน่าจะลมควันมาก่อนแล้ว แล้วก็แบบ มันยิ่งหอม อ้ายคือกลิ่น กลิ่นของของอร่อยอ่ะ อืม <laughs> โคตรอร่อย อือหือเว็บตอนแรกก็จบแล้วอ่ะ คือแบบ อร่อยมากเป็นหมูแผ่นที่แบบ เอ้ยครูอันนี้จากใจนะ กับต้มเมื่อกี้ คือถ้าต้มอ่ะผมให้นะ อันนี้นะ หกจุดห้าคะแนน แต่พอย่างปุ๊บอะผมให้เก้า เก้าจุดห้าเลย อืมที่มันก็แบบที่ที่หักไปศูนย์จุดห้าเพราะว่า มันน้อยไปหน่อย ไม่ใช่ครับ มันแบบหวานไปหน่อยนิดนึง อร่อยจริง คน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณ กินก่อน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ไปสิงคโปร์ครับมาไปกินจะซื้อครับ beechenghiang ครับ แล้วเขาให้ต้มกินนะ ไม่ต้องทำตามนะ เอาไปเว็บเชื่อผม อร่อยสุด อย่าให้โกเปียกินกันนะ อันนี้ อันนี้แบบเวฟครับ มันจะแบบร้อนกว่าเดิมนะ ลองกินดูมันจะแตกต่างกันไหม เออ กินเลยก็ได้อ่ะ ร้อนนะ เป็นไง ต่างกันไหม กับเมื่อกี้
มันจะเหนียวกว่าหน่อยอ่ะ
เหนียวกว่าหน่อยอ่ะ
อืม รสชาติรสชาติไม่ต่าง
มันสุก เหรอ มันสุกขึ้นนะดิแต่มันร้อนกว่าแช่น้ำนะ
อืม อืมแต่มันจะหอมกว่านิดนึง
อืม อร่อยนะ ถูกใจไหมครับ เมนูนี้
แต่แต่
ถูกใจ โอ้
ถ้ากูรู้ว่าอาหารทะเลกับอาหารจีนนะบอกกูเพียบ
เอ้ย
อืม
<laughs> กูรู้ แล้วก็ต้องพาไปเยี่ยมเยาวราชได้ไหมครับ เทปหน้า
โอ้ยโยด้านอยู่กินตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
เนาะแน่นอนเลย เทปหน้าไปเยาวราชนะครับ
หลับตาหลับตากินทุกร้านอ่ะ
เอ้ยอ่ะ <laughs> โอเคกับเมนูนี้โกเปียก็ชอบนะครับ ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว ของฝากจากสิงคโปร์และเวียดนามนะครับ ก็สำหรับของฝากจากเวียดนามเนี่ยไม่ค่อยถูกปากผมเท่าไหร่ครับแต่ว่าโกเปียกเนี่ย ถูกปากมากเขาบอกว่าขอไว้กินกาแฟตอนเช้าเลยนะครับเดี๋ยวเหลือเหลือทั้งหมดก็จะให้เขาไปไว้กินกาแฟนะครับเขาชอบหนัวมากส่วนของฝากจากสิงคโปร์ครับ อร่อยครับแต่ว่าอย่าไปอย่า จะบอกว่าอยากก็ไม่ได้แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าไม่ควรจะทำตามซองเขาดีกว่าแล้วเอาไปเว็บดีกว่าไปทำอย่างอื่นก็อร่อยมากกว่ามัน มันดึงรสชาติของวัตถุดิบเอ้ยไม่ใช่ของวัตถุดิบของอาหารเนี้ยได้ดีกว่าเยอะมากนะครับก็ถือว่าถูกใจมากนะครับทั้งสองอย่างนี้ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม HerePing Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ